สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเออสอนการทำพวกจานชามแก้วอะไรพวกนี้กันนะครับ ว่ามันใช้คำสั่งตัวนี้นะครับ ก็คือคำสั่ง follow me เนี่ยสามารถทำให้เราเขียนพวก เรียกว่าเหมือนแบบวัตถุอะไรก็ตามที่มันหมุนรอบตัวเองแล้วกลายเป็นรูปทรงขึ้นมานะครับ มันจะใช้คำสั่งนี้ในการเขียนนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยอาจารย์อยากให้เธอมาตั้งตรงนี้ก่อนนะ ให้หน่วยเนี่ยปกติเราจะเขียนหน่วยเป็นเซนติเมตรกันใช่ไหม ขอให้เปลี่ยนหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับ เพราะว่าเขียนพวกนี้มันมี detail สูงนะครับ เวลาทำหน่วยเซนติเมตรเนี่ย แล้วมันจะมีความ snap ทีละหนึ่งเซนอะกึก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 เนี่ยมันเขียนไม่ได้นะ เพราะบางทีเราต้องการเขียนอะไรที่ เอ่อ เรียกว่าละเอียดกว่ากว่านั้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นศูนย์จุดก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาแก้คืนก็ได้นะครับ จากนั้นเนี่ย เวลาเขียนเนี่ย ถ้าตามปกติอาจารย์จะเขียนจากมุม top ใช่ไหม เพราะว่าจะอยู่ในระนาบ แต่ถ้าเราจะ advance ขึ้นนะครับ เราจะมาเขียนจากมุม perspective นี้เลยก็ได้นะครับ หรือเขียนจากมุม เอ่อ front นะครับ ก็ก่อนอื่นให้สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนนะครับ สี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนเนาะ อ่ะ จากนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่ยังไม่ on scale ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราค่อยไป on scale กันตอน กันตอนที่มันเป็นจานชามเสร็จแล้ว แล้วเราค่อยย่อค่อยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือเราจะเขียน on scale แต่แรกก็ได้นะ แต่ถ้าจะเขียน on scale แต่แรกเนี่ยอาจารย์แนะนำว่าให้เขียนใหญ่กว่าของจริงสิบเท่า เพราะว่าถ้าเราเขียน on ของจริงเนี่ย จานชามเนี่ยมันอันแค่แบบ ประมาณยี่สิบเซน แก้วน้ำใบหนึ่งก็สิบเซน สิบห้าเซนใช่ไหม เวลาเราเขียนอะไรที่เล็กๆแบบนี้แล้ว เอ่อ มันจะทำ detail ไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีความกึกกึกกักกักอยู่นะครับ อ่า ฉะนั้นเราก็ทำใหญ่ๆไว้ก่อนเนาะ สมมติว่าเราเนี่ยอยากได้ เอ่อ ทำให้ใหญ่กว่าของจริงสิบเท่าอ่ะนะครับ สมมติว่าเราต้องการแก้วน้ำใบหนึ่งก่อนละกันอ่ะ เรา มาดู เอ่อ แก้วน้ำใบหนึ่ง สมมติว่าเราอยากได้แก้วกว้างประมาณสิบเซนใช่ไหม ตรงนี้ก็ต้องเป็นประมาณห้ามิลใช่ไหมครับ ห้าเซนใช่ไหม อาจารย์ก็ทำให้มันเว่อร์ๆเลย ก็คือทำประมาณ เอ่อ ตรงนี้นะหน่วยก็คือเราแก้เป็น เป็นเซนติเมตรก่อนก็ได้ เพื่อความไม่งงนะ เป็นมิลแล้วแอบงงนิดนึง อ่ะ ห้าสิบเซนเลยก็ได้นะครับ เขียนให้มันใหญ่กว่าความเป็นจริงอะนะครับ ห้าสิบเซนนะประมาณนี้ อ่ะ แก้วสูง แก้วสูงสิบเซนใช่ไหม ก็ทำร้อยเซนเลยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ จารย์ว่าแก้วต้องเล็กกว่านี้เพราะเราเขียนครึ่งเดียวนะ โอเค ประมาณนี้นี่คือแก้วน้ำนะครับ ก็ทำให้มันใหญ่กว่าของจริง สิบ เท่านะครับ เพื่อการที่เราเขียนเนี่ย เรามันจะทำงานง่ายนะครับ ก็เริ่มถึงก็คือแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำส่วนโค้งนะครับ กด เอ ที่คีย์บอร์ด แล้วก็ทำส่วนโค้งของก้นแก้วนะครับ ดับเบิลคลิกได้เลยนะครับ ทำส่วนโค้งถ้าขึ้นสีชมพูลองดับเบิลคลิกมันก็จะได้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เนี่ยแทบจะเสร็จละ นอกนั้นจะลบทิ้งเลยนะครับ ลบทิ้งเลยนะครับ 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 อันนี้คือแก้วนะครับ แล้วเราก็เลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็กด F ที่คีย์บอร์ดคือคำสั่ง offset นะครับ แก้วจะหนาประมาณ สาม มิลได้ไหม สาม มิลนะครับ ก็ประมาณนี้ หนาไปไหม อ่า งั้นก็ สอง มิลก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ปิดแก้วนะครับ ปิดนะครับ ปิดก้นแก้วซะนะครับ อ่า นะครับ ถ้าเราอยากได้ความเป็นจริงหน่อยเนี่ย ก้นแก้วจะต้องหนา แล้วก็เลื่อนขึ้นมานะครับ เลื่อนขึ้นมาอย่าลืมจับแกนนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็โค้งใหม่นะครับ โค้งใหม่นะ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลบตรงนี้ทิ้งนะครับ อ่า เราก็จะได้แก้วที่ดูมีความเป็นจริงมากขึ้นนะ จากนั้นเนี่ยเราต้องเขียนวงกลมนะครับ อาจารย์จะขยับตรงนี้ลอยขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะอาจารย์ต้องการจุดศูนย์ศูนย์นะครับ ลอยอย่างนี้แปลว่าเบี้ยวนะเห็นไหม นี่ มันไม่ได้ลอยนะ มันถอยมาข้างหลัง จะต้องจับแกนก็คือกดลูกศรบนที่คีย์บอร์ดนะครับ จะได้ล็อกแกนน้ำเงินนะ แล้วก็เอ่อเขียนวงกลมขึ้นมานะครับ วงกลมปกติตอนแรกมันจะเป็น เอ่อ ยี่สิบสี่ สไลด์นะครับ ดูตรงนี้นะ ดูตรงนี้นะครับ ฉะนั้นอาจารย์จะเปลี่ยนให้เป็น สามสิบหก ก่อน คือ สามสิบหก enter นะครับ ก่อนเริ่มเขียนนะ มันก็จะเป็น สามสิบหก สไลด์ ก็คือวงกลมก็คือรูปหลายเหลี่ยมนั่นเองนะครับ แล้วก็ขีดขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกวงกลม แล้วก็จิ้มสิ่งนี้ได้เลย ตึ๊บ เห็นไหม เราก็ได้แก้วน้ำแล้วเนาะ ถ้าเรารู้สึกว่าแก้วน้ำเรา เอ่อ มันกว้างน้อยไปเนี่ย ก็เลือกมันนะครับ เลือกมันแบบนี้นะครับ แล้วก็ขยับออกมาหน่อยนะครับ ประมาณนี้ อ่า แล้วก็เอาใหม่นะครับ ชึบมา เห็นไหม เราก็ได้แก้วน้ำแล้วเห็นปะ นะครับ ง่ายๆ ฉะนั้นเราก็จะได้แก้วแล้วหนึ่งใบ ทำเสร็จก็รีบกรุ๊ปไว้นะครับ แล้วก็มูฟออกมา อันนี้คือรูปแรกที่ง่ายที่สุดของเราคือแก้วน้ำ ต่อมาเราจะมาทำ เอ่อ จานชามถ้วยกันนะครับ อ่า แล้วก็เหมือนเดิมเขียนที่มุม front นะครับ ก็ให้เราเริ่มจากจุดศูนย์ศูนย์ง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็สมมุติว่าจานก็คงน่าจะประมาณแบบนี้ อ่า นะครับ นี่คือจานนะครับ ทรงประมาณนี้ก็ง่ายเลยก็คือขีดขึ้นมา แล้วก็ขีดที่เป็นจานนะครับ ขีดขึ้นมาแล้วก็ขีดเป็นจานหรือใช้เส้นนี้เลยก็ได้นะครับ อ่ะ อันนี้คือจานเรานะครับ ก็คือเสร็จแล้วแบบนี้เลยนะครับ นี่คือจานเรานะครับ อ่ะ แล้วจากนั้นก็เลือกเส้น offset จานกด F นะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมาประมาณ สาม มิลนะครับ อ่า enter นะครับ จากนั้นก็ปิดช่องนะครับ ปิดนะครับ ปิดนะครับ โอเค จริงๆ อย่างเงี้ยเราก็ได้ ได้ตัว เอ่อ ชามแล้วใช่ไหม จานแล้วใช่ไหม แต่ถ้าเราอยากได้ความแบบเหมือนจริงหน่อยเนี่ย มันก็จะต้องมีเรียกว่า มี มีก้นจานนิดนึงนะครับ แบบนี้นะครับ อ่า มีก้นจานนิดนึง ดู ดูให้ดีนะ เราเขียนอยู่ในระนาบเดียวกันหรือเปล่านะครับ แล้วก็จานขอทำโค้งนิดนึงเพื่อความสวยงามนะครับ อ่า ขอทำโค้งนิดนึงนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ต้องโค้งนะ นะครับ ตรงนี้ต้องโค้ง อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ต้องโค้งด้วยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ถ้ายังไม่สวย ถ้าโค้งไม่สวยขอขึ้นไปอีก อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ลบที่ไม่เอาทิ้งนะครับ ประมาณนี้อ่ะ ได้แล้วเนาะ ถ้าเรารู้สึกว่าตรงนี้ไม่สวยเราก็ตัดทิ้งนะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะ จากนั้นก็หมุนเลยนะครับ เรื่องวงกลม follow me ปั๊บ เห็นไหม เราก็ได้จานแล้วเห็นไหมครับ จานที่มีก้นจานด้วยนะ หมายถึงว่ามีตีนจานที่มันไม่ใช่ก้นจานแตะพื้นด้วยนะครับ ก็เลือกมันนะครับ แล้วก็ move ออกมานะครับ ก็ได้จานละนะครับ สมมติเรารู้สึก โอ้ จานใหญ่จังเลยนะ ก็อาจจะแก้ขนาดมันนิดนึงนะครับ อันดูกลับมานะครับ ใหญ่ไปนะ ก็เลือกจากทางซ้ายเนาะ แล้วก็ขยับเข้านิดนึงนะครับ อ่า เราก็จะได้ละ ถ้าเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วจานกับชามก็คือแบบเดียวกันก็แอบเก็บ แอบเก็บมันไว้ก่อนนะครับ อันหนึ่ง เพื่อเดี๋ยวเราจะได้ไปทำชามนะครับ ก็ follow me เห็นไหมครับ ก็ได้จานละนะครับ ก็กรุ๊ปไว้นะครับ แล้วก็เลื่อนเก็บไว้นะครับ จากนั้นก็ตัวนี้ก็เอาเลื่อนมาที่จุดศูนย์กลางนะครับ ทำไมต้องเลื่อนจุดศูนย์กลางด้วยนะครับ สิ่งนี้กับสิ่งนี้ต้องสัมพันธ์ในแกนเดียวกันนะครับ ถ้าไม่เลื่อนสิ่งที่เกิดขึ้นคือนะครับ คือแบบนี้ครับ นี่ เห็นไหม จานเป็นรูนะครับ เพราะว่ามันใช้อ้างอิงจุดหมุนของตัวนี้ หรือเราจะขยับตัวนี้มาตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่บางทีเนี่ยมันพูดยากว่าเราเนี่ยขยับมาตรงหรือยังนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะขยับไม่ตรงก็จะทำให้มันไม่ ไม่ เรียกว่าไม่พอดีอ่ะ ฉะนั้นเอาแน่ๆคือ เราเขียนโดยใช้จุดศูนย์ศูนย์เนี่ยเป็นตัว เป็นตัวกำหนดดีกว่านะครับ ง่ายที่สุดนะครับ ง่ายที่สุดเนาะ โอเค ชามเรารู้อยู่แล้วว่าจานกับชามมันก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับ เราก็ เอ่อ เลือกนะครับ แล้วก็ขยับเข้านะครับ อ่ะ ถ้าอย่างเงี้ย เราเลือกไม่ครบนะ เอาใหม่นะครับ เอาใหม่นะ ให้เลือกจากทางซ้ายนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ อ่า แล้วชามเนี่ยมันต้องสูงขึ้นหน่อยใช่ไหม เราก็ดูในมุมที่เราทำงานได้นะครับ สูงขึ้นอย่างนี้นะครับ โอเค อ่า ปรากฏข้างล่างเบี้ยวแล้วจานไม่เป็นไรนะ ลบทิ้งเลยนะครับ แล้วขีดกันใหม่นะครับ อ่า แล้วขีดกันใหม่นะครับ เส้นเวลาขึ้นเส้นสีส้มเนี่ยมันคือไกด์เรานะ อ่า ประมาณนี้ แล้วตรงนี้ก็โค้งใหม่เลยก็ยังได้นะครับ โอเค อ่า ตรงนี้รู้สึกว่ามันไม่สวยก็โค้งใหม่เลยนะครับ อ่า ประมาณนี้ ถ้าคิดว่าไม่สวยก็เอาใหม่นะ อ่ะ ดีกว่า นะครับ ประมาณนี้ จากนั้นก็เลือกวงกลม follow me นะครับ บึ๊บ เห็นไหม เราก็ได้ชามที่สวยงามละ ถ้าเราบอกว่าเราไม่อยากได้เส้นนี้นะครับ นี่เส้นนี้นะครับ กับเส้นนี้นะครับ สิ่งที่ทำได้ก็คือเลือก double click ทั้งหมดเลยนะครับ คลิกขวานะครับ soften smooth edge นะครับ ก็ลองขยับตรงนี้เล่นนิดนึงนะครับ อ่ะ เห็นไหม หายไปแล้วนะครับ นี่ หายไปแล้วนะ ฉะนั้นทำเสร็จแล้วรีบกรุ๊ปไว้นะครับ เราก็จะได้จานชามแก้วแล้วเห็นไหมนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ อาจารย์ใส่สีไว้ก่อนดีกว่า ใส่สีขาวนะครับ จุ๊กๆนะครับ โอเค ต่อมาจะทำแก้วไวน์กันนะครับ แก้วไวน์ก็ เหมือนเดิมนะ ก็จะขึ้นจาก จากมุมนี้นะครับ ถ้าเราเชี่ยวแล้วเนี่ย ขึ้นจากมุมนี้ได้เลยนะ ถ้าใครไม่เชี่ยวให้ขึ้นจากมุม top นะครับ เขียนแผ่นขึ้นมาก่อนเนาะ แล้วก็แก้วไวน์น่าจะเป็นทรงนี้นะครับ น่าจะเป็นทรงแบบนี้เนาะ โอเค นี่คือแก้วไวน์ของเรา อ่ะ ประมาณนี้ อาจารย์จะลบไอ้นี่ทิ้งนะครับ ลบนี่ทิ้งนะครับ แล้วก็ลบนี่ทิ้งนะครับ โอเค ตรงนี้ตีนเราก็จะ เอ่อ เราจะขีดมานะครับ แบบนี้เนาะ แล้วก็ลบนี่ทิ้งนะครับ แล้วก็ เลือกเฉพาะตรงนี้แล้วก็ขยับออกมาหน่อยนะครับ โอเค ตรงนี้เราจะต้องทำโค้งๆนะ ก็ เพื่อความงดงามของแก้วไวน์เรานะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า ได้แล้ว แล้วก็จะต้องโค้งนี่อีกโค้งหนึ่งนะครับ เพื่อความสวยงาม อ่า ได้แล้ว ลบทิ้งนะครับ จากนั้นแก้วไวน์จะต้องมีความหนาใช่ไหม เราก็จะทำให้มีความหนากันนะครับ ก็ อาจารย์เลือกแค่นี้ก็พอนะ แล้วก็ตรงตีนเนี่ยอาจารย์ว่าโอเคละ แล้วก็ เอ่อ offset นะครับ offset สักสองก็พอนะ น้อยไปไหม สามก็ได้อะนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาต่อก้นแก้วของเรากันนะครับ ประมาณนี้ นะครับ อ่า ถ้าเรายังรู้สึกว่า โค้งนี้ไม่สวยนะครับ ก็โค้งใหม่ อ่า ครับ โค้งไม่สวยก็โค้งใหม่นะครับ โอเค งดงามตามท้องเรื่อง ปิดเส้นนะครับ อ่า ดูให้ดีนะ ตรงนี้มีเส้นอยู่นะครับ ลบทิ้งด้วยนะ นี่ เราก็จะได้แก้วไวน์ละ อ่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าโค้งนี้ไม่สวยนะครับ ก็เอาใหม่ก็ได้นะ โค้งนี้ไม่สวยก็ ทำให้มันสวยนะครับ อ่ะ แบบนี้ มันจะต้องตรงเนาะ โอเค มันแอบกระดกขึ้นนิดหนึ่ง ตรงนี้ โอเค นี่เกิดอะไรขึ้น มีความกระจึกตรงนี้นิดนึง ตัดทิ้งนะครับ โอเค เรียบร้อย ตีนแก้วจานว่ามันกว้างเกินก็ขยับเข้ามานิดนึงนะครับ ตรงนี้ควรจะต้องโค้งด้วยอีกหน่อยนึงนะครับ โอเค ประมาณนี้ ก็น่าจะ perfect นะ เดาว่ามาหมุนกันเลย ชึบ อ่ะ สวยงาม แต่ปรากฏตีนแก้วใหญ่เกินเห็นไหมนะครับ ทรงตรงนี้ก็โอเคแล้วนะ แต่อาจารย์ก็คิดว่าสูงขึ้นอีกนิดนึงจะสวยขึ้นนะครับ ฉะนั้นตีนแก้วไม่กว้างขนาดนี้นะครับ แล้วก็ถ้าปากแก้วสูงขึ้นอีกนิดก็จะสวยขึ้นนะครับ อ่ะ โอเค หมุนกันเลย อ่ะ สวยขึ้นนะครับ ประมาณนี้ ถ้าก้านยาวกว่านี้จะสวยขึ้นนะครับ อ่ะ เอาใหม่นะ แล้วก็เลือก แล้วก็สูงขึ้นนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็หมุนเลย อ่ะ งดงามนะครับ งดงาม เหมือนที่บอกถ้าเราไม่อยากได้เส้นนี้นะครับ ก็ double click ทั้งหมดนะครับ แล้วแอบมาขยับตรงนี้นิดนึงนะครับ ขยับไปขยับมานิดนึงอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะได้ความ smooth นะครับ สวยงามนะครับ เป็นแก้วไวน์ที่ดูดีเลยทีเดียวนะครับ ประมาณนี้ ไอ้นี่ก็ลบทิ้งไปนะครับ เห็นไหม เราก็จะใช้จากคำสั่งตัวที่ชื่อว่า follow me ในการเขียนจานชามแก้วของเรานะครับ เซตนี้ขึ้นมานะครับ หนึ่งเซตเนาะ ก็งดงามนะครับ ถ้าอันนี้ใหญ่ไปนะคะ อันนี้กรุ๊ปก่อน ยังไม่ได้กรุ๊ป ใหญ่ไปใช้สเกลนะ ก็คือกด S ที่คีย์บอร์ดนะครับ ย่อลงมา ประมาณนี้นะครับ ก็ได้ละนะครับ ฉะนั้นเราก็จะได้ชุด จานชามแก้ว พวกนี้นะครับ เขียนโดยใช้คำสั่งที่ชื่อว่า follow me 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 นั่นเอง